MOFT Flash MOVAS อัปเกรดใหม่เอาใจคนเมือง แปะเก่งขนาดไหน ไปดูกัน MOFT Flash จริง ๆ ดีไซน์มาตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองมาก ๆ นะครับ ที่ทุกวันนี้เราใช้ คิว อาร์ code แต่จริงๆ จะมีเหตุการณ์ที่เราต้องใช้บัตรเยอะมากนะครับ ได้อัปเกรดเป็นหนัง MOVAS เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ทนต่อรอยขีดข่วนนะครับ ทนต่อรอยเปื้อน ตัวเนี้ยออกแบบขาตั้งของเขาเพื่อการเสพคอนเทนต์โดยเฉพาะ หนึ่ง คือในขาตั้งแบบตรงเนี้ยเราพับองศาไหนก็ได้ ตอบโจทย์คนกรุงเทพชีวิตคนเมืองชีวิตคนออฟฟิศ ตัวนี้ดีไซน์มาเพื่อการนั้นโดยเฉพาะเลย บี ที เอส แปะได้ เอ็ม อาร์ ที แปะได้ ออฟฟิศก็แปะได้ คอนโด แปะได้ บนลิฟต์แปะได้ ซื้อไปเถอะ แปะที่ไหนก็ได้ แปะได้ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม วี สี่ สอง ห้า Degree ครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับแบรนด์ MOFT นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยคือ MOFT Snap Flash MOVAS นะครับ จะบอกว่าเป็นตัวใหม่ไหม อาจจะเรียกว่าเป็น minor change ละกัน เพราะ MOFT Flash เคยเปิดตัวมาก่อนหน้านี้ คราวนี้เขาอัปเกรดใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวฟีเจอร์นะครับ ที่คราวนี้แปะบัตรได้เก่งกว่าเดิม หรือว่าเปลี่ยนวัสดุที่โด่งดังมาจากปีที่แล้วนะครับ วัสดุ MOVAS ที่จะทนทานมากขึ้นดีต่อโลกมากขึ้นนะครับ อันนั้นในซีรีส์นี้เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูกันว่าต่างจากเดิมยังไงครับ และยังไงนะครับ ฝากกด sub ช่อง สี่สองห้า degree ด้วยนะครับ เราจะรีวิว gadget มาให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยครับ
ศูนย์สี่ครับเป็นเริ่มรีวิวแต่จะเกินก่อนแค่นิดเดียว
ครับ ทุกคนเขาไม่ให้ผมพูดมากครับ เขาบอกว่าผมพูดเยอะเกินไป อยากให้กระชับมากขึ้น จะลองทำกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง MOFT Flash นะครับ ตัวนี้จริงๆมันจะมีรุ่นเก่ามาก่อน ซึ่งตอนที่เขาเปิดตัวตัวนี้ถือว่าเป็น product ที่ได้รับความคาดหวังเลยนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาสำหรับคนที่ใช้ชีวิตในเมือง แล้วก็เน้นการแปะรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับ แต่ณตอนนั้นน่ะจริงๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือตัวโทรศัพท์มันมี เอ็น เอฟ ซี ครับ แล้วทำให้เวลามันไปแปะดูจริงๆเนี่ยแล้วมันแปะไม่ได้นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะตั้งแต่ซีรีส์ที่แล้วนะครับในช่วงหลังเขามีการแก้รวมไปถึงซีรีส์นี้จะได้รับการแก้แล้วนะครับผ่านตัวนี้ครับเขาจะเรียกว่าตัว อี เอ็ม เอฟ Shield Card นะครับเพื่อที่เวลาเราใช้เนี่ยให้เราใส่บัตรไปบริเวณด้านหน้า ตัวเนี้ยจะช่วยกันไม่ให้สัญญาณ เอ็น เอฟ ซี ของโทรศัพท์นะครับมากวนกับไอ้ตัวบัตร และทำให้เราสามารถเอาไปแปะบัตรได้อีกทีหนึ่งนะครับบัตรเนี่ยจะบอกว่าจริงๆเป็นของที่ขาดไปในรุ่นที่แล้วนะครับพอเขามีบัตรเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปครับบริเวณด้านหน้าเราใส่บัตรเครดิตเข้าไปอีกทีหนึ่งมันจะทำให้เราสามารถแปะบัตรลักษณะนี้ไปได้เลยนะครับโดยที่เขาไม่กวนกับ เอ็น เอฟ ซี ของตัวโทรศัพท์นะครับทุกคนอาจจะคุ้นเคยนะครับว่า MOFT จริงๆเขามีตัว MOFT Snap On อยู่แล้วนะครับไอตอนที่เขาคิด product ตัวนี้ขึ้นมาเพราะ MOFT Snap On จริงๆตอบโจทย์ในฐานะ Wallet เป็นตัวใส่บัตรที่เอาไว้พกในชีวิตประจำวัน แล้วเวลาอยากใช้บัตรก็ดึงออกมา หรือบางทีเหมือนแบบต้องโชว์ ไอ ดี เข้าผับอะไรเงี้ย คือบางทีไม่ได้อยากดึงบัตรออก เราสามารถดึงขึ้นมาแล้วโชว์ให้ดูเลยได้ไหม เลยเป็นที่มาตั้งแต่เขาออก MOFT Flash ตัวนี้นะครับ ด้วยการที่มีการ์ดนี้คุณใส่บัตรเอาไว้ แล้วคุณก็ แปะเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งทีมงานของเราไปทดสอบมา ไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที มันก็ใช้ได้ เลยต้องบอกว่า MOFT Flash จริงๆ ดีไซน์มาตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองมากๆนะครับ ที่ทุกวันนี้เราใช้ คิว อาร์ Code แต่จริงๆจะมีเหตุการณ์ที่เราต้องใช้บัตรเยอะมากนะครับ แล้วเหมือนการติดเนี่ยจะต้องมาดึงออก มันช้า โทรศัพท์บางทีมันควักมาเราอยากแปะขึ้นไปได้เลยอะไรแบบเนี้ยและมันไม่ได้มีแค่รถไฟฟ้านะครับ เพราะจริงๆอ่ะหลายคนอาจจะอยู่คอนโด ก็มีบัตรที่จะต้องแปะเข้าไปนะครับ หรือบางคนเข้าออฟฟิศ บัตรเข้าออฟฟิศก็ใส่ในนี้แล้วก็แปะเข้าไปแบบนี้ได้นะครับ มันก็เลยเป็นเหมือนว่าทำให้โทรศัพท์ของเราเนี่ยเหมือนเป็นใบเบิกทางนะครับที่เราถือเครื่องแล้วก็แปะนู่นแปะนี่ไปได้เลย ไม่ต้องไปงัดบัตรออกมาให้วุ่นวาย แล้วทำให้ใช้งานได้สะดวกมากๆ ตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองอย่างแท้จริงนะครับ ในเรื่องของตัวเนี่ยแผ่นตัวเนี่ยเขาดีไซน์มาไว้บล็อกสัญญาณใช่ปะและตัวเนี่ยจริงๆจะออกแบบมาให้ใส่บัตรได้สามใบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่บัตรตัวนี้จริงๆอ่ะมันมี trick ในการใช้นะครับที่น้องเราลองใช้เอง เช่นว่าถ้าบัตรสองใบมันติดได้เนี่ยเวลามันเสียบอยู่ด้วยกันบางทีมันแปะไม่ติดเพราะมันกวนกันเอง บัตรตัวเนี้ยเอาไว้บล็อกได้ด้วยนะครับ คือด้านหลังของคุณอาจจะเป็น Rabbit Card ข้างนอกเนี่ยอาจจะเป็นตัวบัตรเข้าออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย คุณใส่ไว้ข้างนอกและข้างใน เวลาไปแปะมันจะอ่านแต่ตัวที่อยู่ข้างนอก แล้วค่อยสับเปลี่ยนให้เหมาะกับสถานการณ์ที่เราต้องการใช้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ในเรื่องของช่องใส่บัตรเนี่ย อันนี้มีinsight จากน้องที่เขาไปลองเล่นมา เขาบอกว่าบางทีเป็นบัตรเข้าคอนโดที่มันจะค่อนข้างหนาหน่อย มันอาจจะลดจำนวนบัตรที่ใส่ไปได้อาจจะใส่ได้แค่ใบเดียวอะไรแบบนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยจริงๆอาจจะหาโอกาสใช้ได้นะ ผมว่าดีไซน์เขาคิดเหมือนคนญี่ปุ่นที่แบบต้องโชว์แสดงตัวเนี่ย หลายคนอาจจะเอามาใส่ใบขับขี่ บัตรประชาชน หรือว่าบัตรพนักงานที่ต้องเอาไว้โชว์อะไรพวกเนี้ย ผมจะบอกว่ามันเป็นคอนเซปต์ตัวหนึ่งที่แตกต่างจาก MOFT Snap On มากๆนะครับว่า MOFT Snap On เนี่ยเวลาเราไปใช้อะครับถ้าเกิดเราพับออกมาบัตรมันจะโผล่มาครึ่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็น MOFT Flash เวลามันปิดมันจะเก็บบัตรทั้งใบไว้แบบนี้นะครับเวลาเราเอามาพับตั้งอะไรพวกเนี่ยเราจะไม่เจอบัตรมันแทรกขึ้นมา เวลาเรา save เก็บเข้าไปแบบเนี้ยมันก็จะค่อนข้างปลอดภัย และที่สำคัญคือดูสะอาดตามากด้วย MOFT Flash เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่มินิมอลที่สุดในซีรีส์ของ MOFT แล้วมันจะมีความเป็น wallet ทั่วไปนะครับแต่ว่าในเรื่องของการใส่บัตรอะไรพวกเนี่ยจริงๆยังมีฟีเจอร์ที่ครอบคลุมอยู่นะครับแต่มันดูเรียบๆเนียบๆและยิ่งใช้กับพวก MOFT MOVAS หรือเคสเรียบๆเนี่ยมันก็จะได้ลุคเรียบๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับอย่างที่บอกไปเขาออกแบบมาให้คนในเมืองหรือคนทำงานค่อนข้างเยอะ ทุกคนลองดูสีที่เขาออกแบบมานะครับ อันเนี้ยเราลองจับ match กับซีรีส์ตัวเคส MOFT MOVAS นะครับ สีมันจะมีการคุมโทนมาดีมากนะครับ ใครแต่งชุดแบบ blazer ใส่สูทออฟฟิศอะไรพวกเนี้ยเข้ากันได้เป็นอย่างดีนะครับเนี่ยลองดูอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือดูน่ารักแต่มันดูเรียบนึกออกไหมหรือว่าตัวเนี้ยคือลุคทำงานเลยนะครับ คือ feeling ในการใช้เนี่ยมันก็จะดูสุขุมดู professional มากขึ้นนะครับ แล้วผมจะบอกว่าเรื่องการดีไซน์เขาแบบทำมา ดีนะครับ สมกับเป็น MOFT คือบริเวณด้านในตรงเนี้ยเขาจะมีแกนเขาเรียกว่าเป็นตัวเหล็กนะครับที่เอาไว้ดันตัวบัตร ในกรณีที่เราใส่บัตรไม่เต็มช่องนะครับ เช่นใส่เข้าไปใบเดียวนะครับ มันจะไม่ไหลออกมา เพราะว่ามันจะมีเหล็กบริเวณเนี้ยที่เขาเอาไว้ดันบัตรให้มันแน่นอยู่กับช่องนะครับ เราเข้าใจว่ารุ่นนี้นะครับจริงๆน่าจะเป็นการอัปเกรดนะครับ ผิวบริเวณด้านในตรงเนี้ยเป็นผิว silk นะครับ เหมือน feel คล้ายๆผ้าไหมนะครับ คือใช้คำว่าตั้งใจดีไซน์มากๆ เพื่อให้ประสบการณ์ใส่บัตรของเราเนี่ยออกมาดีนะครับ นี่เป็นประมาณนี้เลย และที่สำคัญนะครับ คือซีรีส์เนี่ยได้อัปเกรดเป็นหนัง MOVAS เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เคยใช้ใน Tripod Stand หรือตัว Snap On นะครับ หนัง MOVAS เนี่ยเป็นการแก้ปัญหาของตัว MOFT นะครับที่หลายคนอาจจะถือบ่อยๆ ในเรื่องของแบบความคงทนความโทรมเนี่ยมันก็จะโทรมขึ้นตามการใช้งาน เขาไปอัปเกรดหนังที่ทนต่อรอยขีดข่วนนะครับทนต่อรอยเปื้อนนะครับรวมไปถึงมีกระบวนการการทำเนี่ยที่ดีต่อโลกมากด้วยนะครับการที่มันคงทนขึ้นกว่าเดิมใช้กับเคส MOVAS มันก็ช่วยให้ลุคของเราดูดีมากขึ้น ตอบโจทย์คนทำงานมากครับ ตัวเนี้ยถือว่าเป็น MOFT ที่แปะหรือติดบัตรเก่งที่สุดตั้งแต่ MOFT เคยทำมา แต่ว่าความยอดเยี่ยมของเขาไม่ได้มีแค่ตัวนี้ MOFT Snap On นะครับ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับ เป็นตัว All Round นะครับ MOFT Tripod Stand คือดีที่สุดของ Creator MOFT Flat เราจะบอกว่าดีที่สุดสำหรับคนเมืองและดีที่สุดในเรื่องหนึ่งคือขาตั้งครับ รุ่นนี้คือรุ่นที่ดีที่สุดที่เราเคยรีวิวไป หนึ่ง คือในขาตั้งแบบตรงเนี้ยเราพับองศาไหนก็ได้นะครับ ไม่ได้ยึดติดอยู่แค่ สาม แกนแล้วเราจะเอียงเท่าไหร่ก็ได้ และความแตกต่างกับ Tripod Stand คือมันเป็นขาตั้ง ดังนั้นความมั่นคงคือยอดเยี่ยม หรือบางทีเรานั่งกับพื้นเราต้องการที่องศามันเตี้ยมากๆ ก็ทำแบบนี้ได้นะครับ หรือบางทีเราอาจจะเจอโต๊ะที่สูงหน่อยต้องการให้มันชันนะครับ ก็ทำแบบนี้ได้นะครับ ไม่ใช่แค่นี้ ทั้งแนวตั้งและแนวนอน แนวนอนตัวเนี้ยมันองศาน้อยใช่ปะแต่มันมีรูปแบบที่ดีกว่าไอ้โหมด float เขากับตัวนี้นะครับ คือหลายคนดูอันเนี้ยก็จะบอกว่า MOFT Snap On ก็ทำได้ไม่ใช่ มันทำแบบนี้ได้นะครับ การทำแบบเนี้ยความหมายของมันก็คือบางทีคุณกำลังนั่ง unbox ของของ สี่สองห้า อยู่นั่งที่พื้น องศาดูมันตั้งแบบนี้มันมองไม่เห็น เอนแบบนี้เลย อย่างนี้คือมันปรับองศาตรงไหนก็ได้คุณอยู่ท่านั่งไหนนั่งเก้าอี้ นั่งพื้น นั่ง bean bag หาองศาให้มันได้หมดในการตั้งดู อันนั้นในเรื่องของการแบบตั้งตัวนี้ยืดหยุ่นมากๆนะครับ ใช้คำว่าเป็น stand ที่ดีที่สุดที่ MOFT มีเลยก็ว่าได้นะครับ ในขณะที่ Tripod Stand เขาออกแบบการตั้งของเขาเนี่ยเพื่อการถ่ายคอนเทนต์โดยเฉพาะ ตัวเนี้ยออกแบบขาตั้งของเขาเพื่อการเสพคอนเทนต์โดยเฉพาะนะครับ ลองคิดภาพแบบนี้ เราเป็นพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งเรามีบัตรรถไฟฟ้าปิดก่อน หลังจากนั้นเราก็สับขึ้นมาเป็นบัตรเข้าออฟฟิศปิดเข้าไป พอเดินเข้ามาถึงออฟฟิศอาจจะกินข้าวเช้านะครับ ตรงนี้ดู YouTube ไปพลางๆที่โต๊ะ เพลินๆนะครับกินข้าวเช้าเสร็จปั๊บวิดีโอคอลกับหัวหน้านะครับเพราะหัวหน้าเขาวิดีโอคอลมาจากอเมริกาอะไรอย่างนี้ คุยงานกันนะครับแบบนี้แล้วก็จบตัวนี้ลุกเป็นท่านี้สะดวกมาก บอกเลยว่า MOFT Flat ตัวนี้ตอบโจทย์คนกรุงเทพชีวิตคนเมืองชีวิตคนออฟฟิศมากๆนะครับ ตัวนี้ดีไซน์มาเพื่อการนั้นโดยเฉพาะเลย ทีเนี้ยถ้าเกิดจะให้เราสรุปว่า MOFT Flat MOVAS เหมาะกับใครนะครับ คือภายใต้ที่เราเคยรีวิวทั้ง Snap On ทั้งตัว Tripod ไปแล้วนะครับ เหมือนที่เราเกริ่นมาตลอดคลิปนี้สำหรับคนเมืองนะครับเหมาะกันมากๆ แต่ถ้าละเอียดกว่านั้น คนที่ใช้บัตรติดเยอะๆ นี่คือตัว MagSafe Wallet ที่คุณจะแปะบัตรเก่งที่สุดแล้วนะครับ คือมันสามารถแปะอะไรก็ได้ รถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ฟิตเนส คอนโด ล็อกเกอร์ อะไรเงี้ยเต็มไปหมดนะครับ ดังนั้นใครชอบแปะตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนที่อยากได้ MagSafe Wallet ที่ขาตั้งดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok ไอ จี เล่นแบบโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่อยากจะถือเอาไว้นะครับ ตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์ในลุคที่ดูมินิมอลและเรียบมากนะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบมากๆ ต้องบอกว่าในบรรดา MOFT ที่เปิดตัว อันที่คนเรียกร้องให้ MOFT ทำมาให้มันสามารถแปะบัตรได้มากที่สุด ก็คือรุ่น Flat MOVAS ตัวนี้นะครับ หลายคนรอคอยกันมากๆครับสำหรับตัว MOFT MOVAS นะครับ ตอนนี้มีจำหน่ายที่ช่องทาง สี่สองห้า degree เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดไปที่ตามหน้าร้านสาขาของเรานะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ลองดูกันนะครับ ว่าตัวงานเป็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถไปเยี่ยมกันได้นะครับ อย่าลืมนะครับ จะซื้อ MOFT หรือซื้อ gadget ต้องที่นี่เลยนะครับ สี่สองห้า degree รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ
อยากเล่า
ก็คุณอยากได้กระชับไง นี่ไม่เหลืออะไรให้ตัดนะ ถ้าตัดไม่มีอะไรให้ออกอะ
อยู่อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้าน
ทุกคนครับ ขอวิวด้วยนะครับ คือพิสูจน์ให้ดูว่าย้อยๆหรือกระชับอันไหนดีกว่า ถ้าอันนี้มาสักหมื่นวิวต่อไปคลิป ห้า นาทีนะครับ รีวิว gadget ใน แปด นาทีนะครับ